ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ พี่หมอดรีมมือเบามาก แนะนำคลินิกนี้ทั้งชุดยังเจ็บกว่านี้
วันนี้จะพามาดูเคสน้องต่ายเนาะของน้องเนี่ยนะครับเบื้องต้นแล้วเนี่ยนะครับจมูกแลดูสั้นนะครับเนื้อจมูกน้อยนะครับแล้วก็รูจมูกเห็นชัดนะครับเคสนี้นะครับเป็นงานเสริมใหม่นะสิ่งที่พี่หมอทำนะฮะก็คือว่าให้ทรงจมูกที่น้องต้องการนะแล้วก็เป็นทรง slope SL ซิลิโคนตัวท็อปนะครับอยู่ในร่างกายเราตลอดชีวิตวางแนบเยื่อหุ้มกระดูกนะไม่เป็นขอบไม่เป็นแท่งกลับไปบ้านนอนตะแคงได้ใส่แว่นได้นะครับแล้วก็มีการต่อกระดูกแผลในนะครับไม่ทิ้งแผลเป็นเย็บกระดูกปีกนกด้วยการเปิดแผลเพียงข้างเดียวนะครับดังนั้นก็เรื่องคีลอยด์เรื่องแผลเป็น don't worry แน่นอนนะเห็นไหมครับว่าตอนนี้ครับจมูกแลดูยาวมากขึ้นนะครับมี volume หยดน้ำที่สวยงามรูจมูกก็ไม่เห็นชัดฐานจมูกเนี่ยได้รับการต่อทั้งสองข้างนะครับจากแผลในดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่มีทางเห็นแผลเป็นเลยนะฮะทรงจมูกแบบเนี้ยผ่านกี่ยุคกี่สมัยนะฮะไม่มีตกเทรนด์แน่นอนนะครับวันนี้พี่หมอดรีมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ